สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง
เอาบ่าวดำบอกกินบ่ซะ
กินเลย
สบายดีกินเลย
จะแมนมา
ผมว่าสิจ้ำกินตรงนี้เลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเนาะ
มาโลด
กินข้าวเช้านำกัน เมนูก็คือเก่า
คือเก่าคือเก่า
โอ้ยทั้งบี้ทั้งข่อยเอาเลยแห้งหมูนี่
แตงซกพี่น้องยกที่นั่น
หักโดนคืนอยู่หรอกหน่อยนึงเอาเมื่อก็เมื่อแล้วปั่นปุ่มเองเออกินข้าวเลยก่อน
กินเขากับเขา
โอ้โหเอาก่อนเอาก่อนเถอะเอาก่อนเถอะฮะหมอนี่
อ้าวหมอ
กระดูกอย่าง
เรื่องยังไงจะไปขหักโลตัวอยู่บ้านนาวาผู้
ข้าวหอมเลือดแค่นี้บ่นี่
เล่นในเข็มเห็นสังเกตยัง
เองอยู่นะเห็ดเปลือกไว้นอกจากเห็ดเค็ม กินเค็มมันบ่ดีบ่ต้องกินเค็มกินจางเมี่ยน
เม็ดเบิดบ่อยนะ
กินเค็มไรเนาะสิเนาะ
แล้ว
บอกข้าวหมอนไปใส่ยังบ่
ไม่ได้ลงมาได้เพราะ
บอกไปแผ่แล้วเราบริมา
แม่ไม่ได้แผ่เพราะของข้าวหมอนนะ
มาสิจังทำมาคงแห้งเลยใช่ไหมแม่ง
ทางใดคงไม่
ข้างหลังข้างหลัง
อะไรคือจะว่าลงมามาแต่วัดน้ำกันเมื่อกี้นี่เมื่อวานน่ะ
ของลาบเถือซองนี่แหละมันก็บ่แซ่บแล้ว
ฟันที่อีเหนียวมันลงมา
กูว่ามึงเสืออยู่กูว่ามึงเสืออยู่เรามาเอิญกูมึงคือทอดเราไม่กูนอนใต้เตียงเรามาขึ้นนี่กูเดียวกูบ่ใต้เตียงหมดแล้วเสียน่ะ
แม่ตรงนี้
ของบ่มี
แม่ตรงนี้
ทงนะ
แล้วกลับไปกลับ
ในทงนะ
หึ
ในทงเลยโทรศัพท์
อืม
ไปแพ้บ่ได้นี่เขาอยู่เพื่อนอยู่บ่
อ๋อ ลาบสิ่งขายขาดหน่อยด
อืม
ำลูกขายดีนั่น
ก็จองเนี่ยทางกระบู
รถคันใดนี่นะ
เวฟอยู่เต้นคน
ประชุมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า
มันก็3 นาที 3 นาที
ไปหากูไปน้ำเลือดบักจ่อง
ก็สาม
ไปอย่าง
13
เอาของกู
โอ้
เขาว่า7 มื้อเขาสิตีกลับ
มาเอากราฟลง
สวัสดี
เอาขาไปสนีนะบ่
กองบุญได้กองรูปแล้ว
ลากขี้ใกล้ขาด
ไปนะ เออเมื่อวันว่าบ่ก็เลยกล้วยมาเหรอ
หรอก
จะเอาความกินข้าวนะแม่
ด้วยบ่าวใจมากนะคือบ่กินเขา
กล้วยงามแต่ว่าเอามาแต่เฮือนกล้วยจุกกาเกลือเนาะมันจุกอิ่มพอดี
เห็น
บัดที่เอา
อันนี้ก็กินข้าว
ไปห่อ เอาแต่กล้วยเหี่ยวหน่อยๆหน่อย
จะไปห่อแล้วเดียวนี่นะ
แล้วปากเลยเป็นกระซ้ำเนี่ยเตรียมซื้อห่อแล้ว บัดในกระสอบเราเคยมาเมื่อวาน
เขาบ่เห็นมันจะเฮ้ย
ต้องแล้ว
เมื่อปลายเขา
กล้วยเข้ามาแล้วมันบ่หน่วย
ปลายเขามาทอดที่ไหนบ่
กล้วยเอาคอยมามีแต่หน่วยง่าย
เฮ็ดกล้วยเฮ้ยยังก็กล้วย
อืม
กล้วยเสื่อมบ่หรือกล้วยหยัง
กล้วยบดจี้บ่
เออบ่
อูด
กล้วยบดจี้สักคน
สอบวางลงของล่างกล้วย
กล้วยบดจี้
กันนี่ปิ้งชิ้นเด้อกันนี่นะ
ปิ้งยังไงเนี่ยโอ้
สิสมสิ
เฮ้ยจ่อยหาเรากินให้ผู้บ่าวนะไหม
จ่าบ่มาหาแบบ
ดาดนี่เฮ้ยจ่อย มาดาดเอาเฮ้ยนี่ตัวซอยแล้วนี่
โว้ยโว้ยบ่โดย
ไว้ไว้บาโจย
กินข้าวแล้ว
บ่สุกเลย
มาต้า
เราเห็นไหม
มันก็มา
เฮ้ยเฮ้ย
ปี
เอามาได้ไหม การเวียนเนาะเวียน
สวัสดีพี่น้องคือบ่เอาหนังมาก่อน
ไปดอนไป
ทักก็ได้ ไปดอนมันเข้าไป
เขาไปลายได้
ได้
ก็ลงไปแล้ว
คือบ่เอาหนังมาก้อย
ว่านนี่
มันนี่ก็ท่านเห็น
จังง่าย
ท่านกระสั่งเขาเจ้าที่เหล็ก
เข้าไปได้ไหม ข้าวโพดเนาะ เพื่อข้ามเขา
เตะครึ่ง
ไปได้มันนี่
เขาไปลายได้บ่อนเอา
เตะครึ่งเลย
เขาไปสุมเจ้ากับโทนะแม่เบาไส้
โทรได้แต่เราเปิดมันมีทีมโทรมันมีทีม
เรื่องสินะยัง
ลงไปบ่ลงไปแล้ว
โทรไปเขาเจ้า
เออ
นี่ลุงสิที่ขันนะบ่
ปิ้งกินกันก่อน
กองบุญกองบุญกับพันกับพี่ตัว
จ้อยซอยหอมเลยนะซอยอย่าง
เอาไข่ขวด
ขัวซีนก่อนเฮ้ย
ขัวแล้วนะ
ลงลงลืมลืม
ก็สมองเบลอ
อืม
เมื่อคืนนี่ย่างเมื่อคืนนี่ย่างสุดๆเข้าไป มานอนพี่มานอนพี่อีเหือนมันจะมาหมุนถอย
ตั้งเปียจังตั้งเปียตั้งโทรศัพท์เลย
มาอาบน้ำก็ได้เอาไปให้เขาที่เขา
นั่งล่มยังกัน นั่งล่มเช้า
เช้าที่นี่
จะเล่นบ่นั่งเล่นกินบอกไปจีบกันหนาว
ปิ่งแล้ว ปิ่งเดิน
โอ้ย
ว่านอนหลายคืนแล้วยังมาโก้ยอยู่
ว่าเมื่อคืนนี่ก็ไปลอยกระทงเลย
คือบ่เบิ่งแน่สลูกทีมน่ะไปทางใด มึงแน่ใช่แหละลูกทีมน่ะนี่
นี่ก็
เห็นกันอยู่บ่ไปโน่นผองโน่นพายอยู่บ่
ไปนนพายมันบอก
วัดนุ่นพาย
ไปโน่นพายคือบ่เบิ่งแน่ลูกทีมนี่เขาเจ้าไล่น่ะ
วิไสก็ไปเลย
นี่น่ะนี่ยืนอยู่แน่นหัวนี่
จับไล่บ่
เขาไล่
เขาไหลตี
เขาไล่ตี
เขาไล่นะโอ้
สมควรไล่อีดอก
น้อยบ่
นะดื้อใส่เขาเขาไล่ตี
คือบ่เบิ่งแน่ลูกน้องน่ะ
คือได้ยินข่าวไปยืนหลับบังคับเลย
บ่แล้ว
อันเขาไล่จนมาบ่ได้เขาไปนอนอยู่บ้านผักว่าซั่น
เออ
เขาจะออกให้อยู่
บ่แม่นดอกแฟนเพิ่นอยากนอนนอนห้องพักนะ
ไกลนี้
70-80 คนว่าซั่นทางออกน้องนกเคียนว่าซั่น
เขาหลัดมินเบิร์เลยออกไปได้
ไปจากคน
ฮะ
ไปจากคน
ไปประมาณ10 คนเขาแบบเป็นร้อย
เป็นหยัง
ยอมเลยเฮา
สามห้า
เขาสามารถฟังให้อยู่
ห่างไงห่าง
แล้วจอยสิเฮ็ดกินให้ผู้บ่าว
กาอะไร
บ่ภาษาบ่
บกบกมันอยู่ข้างหลัง
เปิดแล้ว
มาโง่ไก่
เอาเปิดแล้ว สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
น้ำระบาดมันของไง
จักเลย เขาไปจูดแล้วทั้งนั้น เดี๋ยว
จุดเสียให้แล้ว
10เลยนะ 10ละ
เอามาพี่ถ่ายอีก